ช่อนครับช่อนช่อน ช่อนนะครับพี่ห่อหมกครับห่อหมก น้องช่อนโอ้โหด้วยโอ้ดู action ไปคันครับ จัดโดนเฮียยาครับ
ปลายคันเป็นดูปลายคัน
ไปคันก็เด็ดไอ้ด้วนครับแม่งชอบกินขอ
ดูปลายคัน
งแปลกคันดีๆไม่กินกินคันพิการ อัดมันแล้วครับพี่น้อง ยังยื้อยังยื้ออยู่ยังยื้ออยู่ มันมาแล้ว โอ้โห โอ้ยโอ้ยจับไปจับสายหน่อยจับสายดึงหน่อย เฮ้ยยังไม่ยอม ยังไม่ยอมหนูต้องออกมาตรงนี้หน่อยออกมากลางแดดนะจะยกคันได้ คำยกมันได้
ไม่เคยโยกมัน
เอ้ย หมุนเข้าไป อันเข้าไป ไม่ยอมแล้วสาวดึงลงดึงสายหน่อยดึงสายหน่อยเดี๋ยวมันกดลงอีกเอาสายให้หน่อยเออ นั่นเป็นไงเล่าโอ้โห โอ้โหน้ำกระจายน้ำกระจายระวังตีน
ปล่อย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 เดี๋ยวบาดมือ
ปล่อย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 เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันติดแสลมมันยังอยู่
เจ็บแล้วก็จะวิ่งมากกว่าเดิมหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกแต่วิ่งไปเยอะหรอกเลือดออกแล้ว
บาดมือป่ะนะ
ไม่กลัวสายมันจะบาดมือ
สายพีอีด้วยพอมันหลุดจากช็อคมันจะเป็นพีอี
ยังครับยังครับ มันยังฮึดอยู่ ยังฮึดอยู่ หนูไปเอาขนุนไปเขาหน่อยไปหนูหยับขนุนให้หน่อย เออหรือว่าไปท้ายเรือไปท้ายเรือเอออย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้เออ เอาแล้วครับโอ้โหยังโอ้ยยังอืดอืด โอ้โห ทำมือยังก็ใหญ่ ปิดหน้าลอยอีกนิดนึง ออกไปหน่อย
เราปิดก่อนนั้น
เอาละเอาละแล้ว
ปิดไม่ได้ปิด
หมุนเข้าไปเอาถึงตะกัวพอแล้วสาวสายขึ้นมาสาวสายขึ้นมา ให้เขาสายให้เขาสายเออ โดนแล้วโดนข้างๆอยู่นั่น เอาแล้วครับเป็นอันมาที่เรียบร้อยปล่อยสายปล่อยสายปล่อยสายไป ยกเลยยกเลย โอ้ โหแล้วครับพี่น้อง ช่อนน้องช่อน
แม่โทรศัพท์ก็มาพอดี ฮัลโหล
เรียบร้อยครับ
อ่ะ
โอ้โห
เป็นนินอ๋อเดี๋ยวหนูโทรสั่ง